คนไทยอยู่ที่ต่างประเทศถ้าอยากทานอาหารรสชาติถูกใจ ก็ต้องลงมือทำเอง ฝึกทำเองค่ะ ปรับตามที่เราชอบนะคะ วันนี้คนไทยทำอาหารญี่ปุ่น ทานเองที่บ้านในอเมริกาค่ะ เปิดเป็นครัวนานาชาติเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า Facebook นะคะ แจ้งเตือนความทรงจำที่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นที่แสนประทับใจ ก็ให้นึกถึงอาหารญี่ปุ่นค่ะ ที่สดอร่อยมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็ยังจืดไปค่ะ เราก็เลยจะมาทำเอง ปรับรสชาติที่ถูกใจเรานะคะ อีกทั้งช่วงนี้น้องมุกดาเป็นช่วง spring break ของที่อเมริกา หรือว่าปิดเทอมน้อยนั่นเองนะคะ ก็ชอบทานอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ วันนี้เราก็เลยจะไปช้อปปิ้งอาหารสดๆนะคะ จากซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านกันค่ะ อาหารซีฟู้ด อาหารปลาแซลมอนของที่นี่นะคะ ก็จะสดมากทีเดียวนะคะ แล้วเราก็จะเอามาปรุงทำเอง วันนี้น้องมุกดาก็จะขอแชร์วิธีการทำซาซิมิ ส่วนคุณแม่ก็จะทำเป็นสเต็กปลาแซลมอน แล้วก็ทำเป็นทานคู่กับข้าวผัดนะคะ ที่เรียกว่าฮิบาชิ แล้วก็คนที่นี่นิยมทานคู่กับยำยำซอสค่ะเพื่อนๆ ไปทำไปชมไปทานกันเลยค่ะ
วิธีทำซาชิมินะคะ เราก็จะเอาแซลมอนอะไปล้างน้ำก่อน แล้วเสร็จปุ๊บเราค่อยเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นเล็กๆให้เราสามารถแบบกินได้พอดีคำ อันดับแรกก็จะเอาน้ำน้ำเปล่ากับเอ่อน้ำแข็งให้แบบเป็นน้ำเย็น แล้วเสร็จปุ๊บก็เอาชิ้นเล็กๆที่เราตัดอะไปใส่ไปใส่ไว้ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาเกลือกับน้ำตาลมาเทลงไปประมาณหนึ่งช้อนได้ แล้วเสร็จปุ๊บก็คนๆให้มันเข้ากัน แล้วก็แช่ประมาณสามนาที พอสามนาทีเสร็จปุ๊บเราก็หยิบขึ้นมา แล้วก็แบบตักให้มันแบบชุบๆชุบๆอ่าอ่าทิชชู่นิดนึง ไม่ให้มันแบบมันเปียกน้ำมาก ก็กินได้แล้วค่ะ
อืม ซอสเหรอคะน้องมุก ซอสล่ะ ต้องเป็นซอยซอสของญี่ปุ่นเนาะ เกาหลีเนาะ
ครับ
แต่แต่ว่าน้องมุกไม่กินเผ็ดก็เลยไม่ได้ใส่วาซาบิใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับคุณแม่นะคะ ต้องวาซาบิเยอะๆค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ มาชิมกันเลยต่อด้วยสเต็กปลาแซลมอนนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะใช้แบบเดียวกับที่ทำสเต็กเนื้อสเต็กหมูได้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็อร่อยหอมเหมือนกันค่ะ
หมักๆซะหน่อยนึง ให้เครื่องมันเข้า ให้เครื่องเทศมันเข้า ทิ้งไว้นะคะ อ่าจัดจานเสร็จได้หนึ่งจานแล้ว จานต่อไป กลิ่นหอมมากเลยค่ะ Smell smell good, smell delicious <laughs> แล้วเราก็ใส่ซอสนะคะ sour cream กับ sweet chili ที่เรา mix กันไว้ นี่เป็นที่ dip ด้วยนะคะ อ่า อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ รับจานไหนดีคะ รับจานไหนดีคะ <laughs> หอมมากๆเลยค่ะ ไปชิมกันนะคะ